เฮือนน้องอุทัยก็คืบหน้าไปอีกแล้วพี่น้องเราทางช่างก็มาติดลูกแก้ว ก็ติดลูกแก้วแล้วก็ก่อขึ้นไปอีกดำเนินไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวไล่มาแต่เช้าแน่มื้อนี้เพราะว่าทั้งสาวไล่มาได้เอาข้าวมามอบให้ในตู้แล้วก็จะได้ออกไปข้างนอกหรือว่ามีเวียก กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC วัดจุกุทุกคนเนาะเป็นภายในและก็ต่างประเทศทั้งสาวไล่ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องสาวไล่พะลอยอีกแล้วเนาะ โดยก่อนอื่นสาวไล่ผากให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามสาวไล่เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ โดยทั้งสาวไล่ก็ขอบมกขอบใจเด้อถ้าชมคลิปสาวไล่แต่ต้นจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยพบพ่อก็สาวไล่มานี้กับพี่เด็กพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เดินทางมาบ้านน้องอุทัยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยตอนนี้ก็ทางสาวไล่ก็สิเข้าไปหาน้องอุทัยก่อนแล้วก็พบพ่อกันอีกที่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยไปหาไปส้มกันเลยพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะมานี่ก็มาฮอดเพื่อนฮอดซานบ้านน้องอุทัยอีกทีหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยทางสาวไล่ก็เอาข้าวสาเจ้ามาให้แม่ตู้มื้อนี้เนาะ สาวไล่ข้าวเจ้าแล้วก็ซื้อน้ำแข็งมาให้ทั้งแม่ตู้พ่อตู้เพิ่นเนาะ
เอาเจ้าเนาะ
โอ้ย โอ้ไม่เฮ็ดหยังใส่พ่อตู้นะ อยู่ขี้เหงื่อบ่
อันนั้นไป
โอ้สบายดีพ่อตู้เด้อ
พอไปอยู่สบายดี
โดยเอาข้าวเจ้ามาให้มื้อนี้
เอาไปเอาไป
โดยให้น้องไทยอยู่เฮือนบ่
อยู่นั้น
อยู่เฮือนบ่
มาได้ยังไง
โอ้โดย
ลูกยานแต่แล้ว
น้องยังหันเอ้าอันนี้ผู้ได้สานี่
ลูกเจ้า
โอ้สบายดีลูกละ โดยโอ้มาดิ่นไก่ให้ชุมเจ้านะ
น้องบักไอ้
น้องบ่ทงบ่
บักส่ง
โอ้มาดิ่นไก่เนาะมื้อนี้เนาะ โดย โอ้เพิ่นมาดิ่นน้ำกันมื้อนี้ โอ้ยนักเด้ <laughs> โดยเอาข้าวสารมาให้แม่ตู้มื้อนี้ โอ้ยทั้งสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดแต่เช้าแต่เช้าลมนี่เนาะ ตั้งลูกแก้วเลย
อุทัย เรื่อยมานี่นะ
ได้ได้น้องอุทัยทั้งหลายเลย
เด้ทงเลย
อุทัยเอ้ย น้องล่ะคำแพง
จะไปทางไหนล่ะ
ไปทั้งหลายแล้วน้องล่ะ
บ้านอยู่บนข้างนอก
โดย
บ้ากูมือแขนนี่นะ
มาพักกันมาดินกันหลายคนมานี่เนาะ โดยสบายดีเบิดคนเด้อเนาะ
เบิ่งยังตอนหำเนี่ยเห็นบ่นี่
โดย <laughs> เบิ่งเพิ่นกินน้ำบ่ โดยเนาะ
มาเล่นน้ำปลาเท่าไปเท่า
มาดิน้ำไม่เท่าพะเท่า โอ้เป็นญาติพี่น้องกันบ่
เรื่องกัน
สบายดีไร
เรื่องกันเผาถ่านน้ำกันตะกี้อยู่กองขี้เหงื่อ
โดยโดยตุ อ๋อโดยเนาะ
ยังมัน
ก็คือว่าเรื่องเคยกันเนาะตะกี้พุ่นเนาะ
ยัง
โดย
มาเรา
เออ มันที่ออกแล้วนี่
ไปใส่
เอา กองพื้น
ไปกองพื้น โอ้เฮ็ดทานบ่ โดยเอาไม่ตู้เฮาเอาข้าวเจ้าป้านี่เด้อเฮานักเลย
ปลาไว้เลยลูก
โดย เอาข้าวเจ้า
น้องเราจะเห็ดเพียงอยู่เพื่อน
เอาข้าวเจ้ามาให้แม่ตู้นักหิวบ่ได้
พูด ได้ขึ้นไม่ได้ไม่ได้
โดย โอ้น้องหลาอยู่ทางเฮือนบ่
โอ้ยไปขึ้น้รถ
โอ โดยบ่เป็นหยังเราพ่อตู้ ตอนนั้นยาน้องยังบ่ทันแต่งตัวทันแล้วเนาะเพิ่นก็ต้องเสริมสวยแน่แล้วเนาะแม่ตู้
มาไหนบ่
ฮะ
มาไหนคนบ่
บ่มื้อนี้สาวไล่มาผู้เดียวแหละมาแต่ สาวไล่ได้เอาข้าวมาแวะให้แม่ตู้สาวไล่สิออกไปทางไม้พ่อตู้ไปเวียก
จำนวนนี่
เออเขาไปแล้วบ่ เขาไปก่อนเจ้า
บ่มื้อนี้นั่นสาวไล่มาพี่ผู้เดียวเนาะสาวไล่ก็เอาข้าวมามอบให้แม่ตู้แล้วสาวไล่จะได้ออกข้างนอกแล้วไปเวียกต่อ
จำนวนนี่
สาวนวลบ่ได้มา
โอ้ยผมบอกใจอะไรเอ้ย
<laughs> สาวบุญ สาวบุญตาก็ยังบ่ได้มาพอ
เจ้าบุญตาเนาะ
มากก็ช่วยคนแล้ว
โดยเขาก็เลยเอาข้าวมาให้แม่ตู้แต่เช้าแล้วเขาสิได้ลงไปอันซื้อเครื่องอยู่สวรรค์อีกที่หนึ่งได้แม่ตู้
โอ้
ก็เลยได้แวะเอาข้าวมาให้เจ้าก่อน
เออ เอารถใหญ่มาบ่
บ่เขาขี่รถจักรมาคือเก่าหั่นแหละ
เออเป็นพวงเมื่อแล้วนะมันเนาะ
ฮะ
เป็นพวงเมื่อแล้วมัน
<laughs> โดยซื้อเครื่องมา
มาลุงปูผัวแล้วมัน
ลงไปซื้อเครื่องแน่เพิ่นสั่งเครื่องไว้แล้วลงไปเอา
โอ้
เออ
โดยอยู่สวรรค์พุ่นแหละ
สิบลายไปได้ตี
มันก็บ่หลายไปได้ดอกตู้เลยค่ะแต่ว่าใช้รถจักรก็บ่หลายคือสิหลายเติบได้รถน้อย <laughs> เนาะ
โอ้
เสียสูเสียสา
โด
นั่งไม่นั่ง
ได้เนาะ
ย
เออนะ
น้ำแข็งก็สิเปื่อยไปแล้วเนาะน้องอุทัยลงมาใส่น้ำแข็งเด้อลูกหล่ะเด้อ ไทยเอ้ย
ช่วยเราก็ไม่สู้มาแล้ว
ใช่
โดย
ลงมาแล้วแม่เนาะ
เนาะเพราะว่า
ผมมุกขอบใจเด้อไรเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อผู้กว้างเจ้าควางเด้อ
โดย สาธุไปตัวเนาะ
อยู่มันควันยืนเป็นหมโพมใจให้ลูกให้เต้าลูกเอ้ย
โดยเนาะ โดยทั้งมันลุงนี่ก็มาดิ่นพี่เรื่อยๆบ่
เออมาอยู่มาหาเพิ่นนี่แหละมาให้เคยกัน
มา
เรื่องเคยกันเนาะ
พาลูกเพิ่น
โดย
เป็นหน่ออยู่ลูกกับ
เออ
ตายเลย
<laughs> โดยเนาะ
เพิ่นแหละอยู่สวนกล้วยเพิ่นแล้ว
โอ
เห็นตัว้เองแต่ตะกี้แบบนี้เลยปุ๊
โดย จังเบิ่งเฮือนทั้งซานเพื่อนแม่ตู้ก่อนมื้อนี้เพิ่นมาตั้งวงกบเฮ็ดต่อแก้วขึ้นไปเลยเนาะ โดย โอ้ มาตั้งวันนี้เอาอันลูกแก้วขึ้นเลยมื้อนี้ เจ้ามาแต่ไกลยังบ่ทันขันพุ่นจักสร้างอันนี้บ่ <laughs> ย่านอยู่เด้อมื้อนี้เด้อย่านมาแต่ไกลบ่ทันได้ขันอยู่ทางไอ้สร้างเฮานี่เนาะ โอ้ตั้งเสดียงเอาเนาะ โอ้คำว่าเขาตั้งตรงก็สิง่ายอยู่เนาะไอ้ โอ้ ไอ้เพิ่นก็ตั้ง ลูกแก้วแบบเสดียงเอาเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นก็ อยากตั้งยากแน่นอยนึงเพิ่นว่า ต้องคอยเฮ็ด เบามือถ้าได้เพิ่นว่า ถ้าเฮ็ดแห้งยากเพิ่นล้มเพิ่นว่า ใช้มาสองคนนี่บ่มื้อนี่ ลาอยู่เนาะโอ้เพิ่นท่านมาบ่หรือว่าได
ระหว่างกันนั้น มันเนื้อดีแล้วเหมือนเนี่ย เรื่องได้มันนั่น มันไม่ได้เขาอยู่
บ่ น้องไทยเจ็บหัวบ่
ตายกันตายเนี่ย โอ้งาม
เพื่อนน้องไทยก็คืบหน้าไปอีกแล้วเพื่อนพี่น้องเราทั้งช้างก็มาติดลูกแก้ว ก็ติดลูกแก้วแล้วก็ก่อขึ้นไปอีกดำเนินไปเรื่อยๆเพื่อนพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวไล่มาแต่เช้าแน่มื้อนี้เพราะว่าทั้งสาวไล่มา ได้เอาข้าวมามอบให้แม่ตู้แล้วก็จะได้ออกไปข้างนอกหรือว่ามีเวียกไปซื้อเครื่องของอีกเพื่อนพี่น้องเนาะ ทั้งเพิ่นสั่งไว้แล้วก็ยังบ่ได้ไปเอา
ยามัน เรื่อง
มาทำมาเรื่องของมัน
เรื่องของมัน มา ลงมา
โดยแล้วทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าน้องอุทัยยัง อยู่ทางเฮือนเพื่อนพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นคือได้ยินแม่ตู้ว่าเพิ่นบ่สบายว่ะ น้องอุทัยเจ็บหัวเพิ่นน่ะเนาะ โดยสิได้ขึ้นไปหาน้องอยู่ทางเฮือนก่อนเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ โดยเพิ่นเป็นหยังก็เพิ่นเขาว่าเจ็บหัวเจ็บหยังเนาะเพื่อนพี่น้องเลย เป็นน้ำอากาศร้อนแห้งบ่นี่เนาะน้องอุทัยนี่ อ๋อน้องหล่าเอ้ย
เอาให้30,000
เป็นหยังคือยังนอนอยู่น้องหล่าเป็นหยังอะนะฮะ คือสิปวดหัวแห้งบ่น้องล่ะ
มันยังไง
ฮะ
เจ็บหัว
เจ็บหัว เป็นหยังคือเจ็บหัวกินยาได้น้องล่ะ
ยัง
ยังมียากินอยู่บ่
บ่มี
บ่มี เอาเฮ็ดได้ซะบัดนี้ บ่มีอันยากินซ้ำบัดนี้
มาแตะวัดแล้วก็เจ็บหัว
มาแต่วัดแล้วเจ็บหัว
โดย
โอ้จะว่าเป็นน้ำอากาศร้อนจังน้องล่ะ
เราก็บ่รู้
เนาะยันเมนอยู่ท่านได้กินยาติ
ยัง
ข้าวได้กินได้ ยังอยู่
โดย
กินข้าวแล้วก็กินยาเด้อบ่ได้เด้อ
โดย
ยังบ่ทันมียา
โดย
ไปซื้อเอาอยู่บ่
เราก็บ่ได้ไป
ให้ไผจะไปซื้อให้บัดนี้
ให้ตาบ่าวซื้อมาให้
ให้ละว่าซื้อมาให้
โดย
โดยก็คือเอายา พาราเนาะยาดีเจ็บหัวเนี่ยเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
โดยลงจังหันว่าเช้านี่
โดย
เลยเนาะขึ้นมาแต่วัดก็บ่สำบาย
โดย
ตัวนอนเด็กไปเจ้าน้องหลานบ่ได้นอนเด็กบ่
ก็นอนดึกอยู่
เป็นยังคือนอนเด็กแท้ลูก
ผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาหลิ้นนำ
ทางผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาดิดน้ำเนาะโอ้ก็ทางมีผู้ใหญ่โทรมาดิดน้ำก็ได้คุยกันเด็กเติบเนาะ
โดย โดย
โดยก็เฮ็ดให้น้องปวดหัว โอ้ยบ่เป็นหยังน้องล่ะได้กินยาแล้วก็เศร้าแล้วเนาะ
โดย
โดยอ่ะ นั่นก็เอื้อยก็ได้เอาข้าวเจ้ามาให้แม่ตู้มื้อนี้เด้อ
โดย
เอาข้าวเจ้ามาให้แม่ตู้ว่าสิให้น้องอุทัยออกไปหิวเอาแม่ตู้ว่าน้องอุทัยปวดหัวว่ะ เอื้อยก็เลยหิวเขามาให้เองเนาะ โดยอันจังสั้นก็เลยเอื้อยก็เอาของมามอบให้แล้วเอื้อยสิบ่ได้อยู่นำบัดมือเด้อมื้อนี้เด้อเพราะว่าเอื้อยสิมีเวียกลงไป
โดย
ซื้อเครื่องซื้อของอยู่สวรรค์พอแล้วหลาย
โดย
เนาะ โดยฉันก็ให้น้องหายไวได้อสะเด้อล่ะเด้อ
โดย
กินยาเด้ออย่าลืมนะกินยาเด้อ
โดย
โดยเอ้ยเมื่อเลยสะเด้อล่ะเด้อ
โดยสบายด
โดยีอยู่ดีไม่แห้งน้องล่ะ ตอนนี้ทางสาวไร่ก็ได้ลงมาแต่ทางเฮือนน้องขึ้นหาน้องอุทัย ตอนนี้แม่ตู้ว่าน้องบ่สำบาย เพิ่นลงสังหันลงวัดขึ้นมาเพิ่นมาปวดหัวเนาะ โดยเพิ่นก็ว่านอนเลิกอยู่เล็กหน่อยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้คุยกับทางผู้ใหญ่ ก็คุยกันเลิกแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ปวดหัวแห้งเพิ่นก็ได้นอนคุยพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ตอนนี้ทางสร้างเฮาก็กำลัง ก่อยปูนไป ก่อขึ้นเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเลย โดย ตอนนี้เฮือนน้องอุทัยก็ คืบหน้าไปหลายเติบพ่อแม่พี่น้องเนาะ สร้างเฮาก็มาแต่เล็กแต่ดื่นนะพ่อแม่พี่น้องเลย ทางในตู้เฮาก็ ขึ้นหาน้องอุทัยกับเพิ่นว่าน้องบ่สำบายมันเพิ่นได้ นอนดึกแน่น้อยนึง ทางสไลด์ก็ได้มาแต่เช้าในมื้อนี้เนาะเพราะว่า ทางสไลด์ก็สิมีธุระไปข้างหน้าอีกแม่พี่น้องเนาะก็เลยเดินทางลงมา เอาข้าวสารให้น้องอุทัยแต่เช้าเพื่อพี่น้องเนาะก็ ทางแม่ตู้เพิ่นว่าบ่มีข้าวเจ้ากินข้าวเจ้าหมดเพิ่นน่ะ โดยทางสไลด์ก็ได้เอาข้าวเจ้ามาให้แม่ตู้เนาะ โดยเนาะทางนี้ก็สร้างเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเพื่อพี่น้องเนาะ ทางตอนนี้สไลด์ก็เสร็จสวยแล้วเพื่อพี่น้องเนาะสไลด์สิได้เดินทางไปข้างหน้าอีกเพื่อพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้สำหรับคลิปนี้สไลด์ขอตัวไปคลิปก่อนเพื่อพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ่อก็สไลด์เด้อเนาะโดยทั้งสไลด์ก็ขอมกขอบใจรับชมคลิปสไลด์แต่ต้นจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยสไลด์ก็มาสบายดี